คุณคงรู้จักชาไข่มุกเครื่องดื่มยอดนิยมของทุกเพศทุกวัยที่บางคนถึงขนาดขาดไม่ได้จนต้องดื่มมันเป็นประจำทุกวันและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับสิบเรื่องจริงของชาไข่มุกที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่สิบต้นกำเนิดของชาไข่มุก หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าชาไข่มุกมีต้นกำเนิดมาจากไต้หวันที่ในปัจจุบันนั้นมีอยู่สองทฤษฎีโดยทฤษฎีที่หนึ่งกล่าวว่าในอดีตมีเจ้าของร้านขายชาคนหนึ่งไปถูกใจกับขนมที่ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังที่มีลักษณะเป็นลูกเล็กๆหนึบๆและเขาก็คิดว่ามันน่าจะเข้ากันได้ดีกับชาจึงเกิดเป็นเมนูผสมผสานที่มีชื่อว่าชาไข่มุกแต่ทว่าทฤษฎีนี้ก็แทบไม่มีหลักฐานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยจึงทำให้มีความน่าเชื่อถือต่ำส่วนทฤษฎีที่สองนั้นเป็นที่ยอมรับในสากลมากกว่าโดยเริ่มมาจากเจ้าของร้านชาที่มีชื่อว่าชุนซุยถังได้เดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นแล้วพบว่าชาวญี่ปุ่นนิยมดื่มกาแฟเย็นมากๆและยังมีการใส่นมเข้าไปด้วยจากนั้นเมื่อเขากลับมาที่ไต้หวันก็ลองเอาสิ่งที่เห็นนี้มาใช้กับชาของตัวเองเขาเอานมใส่เข้าไปแล้วทำออกมาเป็นเครื่องดื่มเย็นและผลก็ปรากฏว่ามันกลายเป็นชาที่มีรสชาติดีจากนั้นหัวหน้าฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ของบริษัทก็ทดลองเอาขนมเฟินยวนใส่เพิ่มเข้าไปด้วยโดยขนมเฟินยวนดังกล่าวมันเป็นขนมไต้หวันที่ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังที่มีลักษณะเป็นก้อนกลมๆเล็กๆมีเนื้อหนุบหนับและจากการทดลองให้คนภายในบริษัทลองชิมปรากฏว่าทุกคนชื่นชอบมากๆจนถึงขนาดทำออกมาวางขายจริงๆในปี หนึ่งเก้าแปดแปด และจากนั้นเป็นต้นมาชาไข่มุกก็ได้รับความนิยมอย่างมากในไต้หวันและในปัจจุบันก็เป็นที่ยอมรับกันว่าร้านชุนซุยถังคือร้านชานมไข่มุกเจ้าแรกของโลกใบนี้ อันดับที่เก้าเม็ดไข่มุกทำมาจากอะไร แน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้ชาไข่มุกแตกต่างไปจากชานมชนิดอื่นก็คือการใส่เม็ดไข่มุกลงไปด้วยและอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าเม็ดไข่มุกแบบดั้งเดิมนั้นมันคือขนมเฟินโยนที่ทำมาจากแป้งมันสำปะหลังแต่ในปัจจุบันภาพรวมของการทำเม็ดไข่มุกก็คือการนำแป้งมันสำปะหลังมาผสมกับน้ำตาลทรายแดงและเคี่ยวกับน้ำเปล่าจนเดือดจากนั้นก็ไปผสมกับแป้งมันสำปะหลังอีกทีแล้วปั้นให้เป็นก้อนซึ่งเมื่อต้องการนำเอามาใช้ก็จะนำเอาก้อนไข่มุกที่ว่านี้ไปต้มน้ำเปล่าแล้วค่อยเอามาใส่ในชานมโดยที่ในปัจจุบันวิธีการทำเม็ดไข่มุกก็มีการพัฒนาสูตรที่หลากหลายมากกว่าเดิมซึ่งอาจจะมีการใส่ส่วนผสมอื่นลงไปด้วยไม่ว่าจะเป็นผงโกโก้หรือผงชาเขียวเพื่อให้ได้รสชาติที่แปลกใหม่อาจจะมีการใส่สีผสมอาหารเข้าไปเพื่อให้มีสีสันที่แปลกตาและในแง่ของชื่อนั้นชาวไต้หวันเรียกเม็ดไข่มุกว่าปัวปาซึ่งเป็นคำแสลงที่หมายถึงหน้าอกผู้หญิงเนื่องจากมีลักษณะที่คล้ายๆกัน อันดับที่แปดทำไมต้องเขย่าก่อนดื่ม อย่างที่หลายคนทราบกันดีว่าก่อนที่เราจะเจาะฝาแก้วชาไข่มุกเราต้องเขย่ามันซะก่อนเพื่อให้ชาไข่มุกมีกลิ่นหอมและมีรสชาติที่ดีขึ้นซึ่งเหตุผลที่เป็นแบบนั้นก็เป็นเพราะในใบชามีสารเคมีตามธรรมชาติที่มีชื่อว่าแทนนินซึ่งเมื่อเราเขย่าแก้วก็จะทำให้แทนนินทำปฏิกิริยากับออกซิเจนแล้วทำให้ชามีกลิ่นหอมมีฟองนุ่มละมุนและยังทำให้มีรสชาติดีขึ้นอีกด้วยซึ่งกล่าวกันว่านอกจากการเขย่าก่อนดื่มแล้วการจะดื่มชาไข่มุกให้มีรสชาติดีที่สุดคือการดื่มทันทีหลังจากที่ทำเสร็จ อันดับที่ เจ็ด เส้นทางของชาไข่มุก อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าเส้นทางของชาไข่มุกเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ที่ประเทศไต้หวัน ซึ่งก็ได้รับความนิยมจากชาวไต้หวันอย่างรวดเร็ว และจากนั้นก็ใช้เวลาไม่นานนักก็มีแบรนด์ชาไข่มุกเกิดขึ้นมาใหม่อีกมากมาย และในเวลาต่อมาชาไข่มุกก็โด่งดังมากๆที่สิงคโปร์แล้วแผ่ขยายไปทั่วเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งนั่นก็รวมถึงประเทศไทยด้วย โดยในส่วนของประเทศไทยเจ้าแรกๆที่นำชาไข่มุกมาขายแล้วประสบความสำเร็จมากๆก็คือแบรนด์มิสเตอร์เชคโดยในยุค เก้าสิบ นั้นมิสเตอร์เชคเป็นอะไรที่โด่งดังมากๆ พวกเขาขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจนมีชาไข่มุกเจ้าใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกมากมาย และส่วนความนิยมในสหรัฐอเมริกานั้นเริ่มจากการที่มีชาวไต้หวันบางส่วนได้ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียและเปิดร้านขายชาไข่มุกขึ้นมา จากนั้นชาไข่มุกก็เริ่มได้รับความนิยมและแพร่หลายไปทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งในทุกวันนี้ความนิยมในชาไข่มุกก็ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่ประเทศเหล่านี้เท่านั้น แต่มันได้รับความนิยมจากผู้คนทั่วโลกไปแล้ว อันดับที่ หก ดี อี เอช พี ในปี สองพันสิบเอ็ด วงการชาไข่มุกในไต้หวันต้องสะเทือนกับดราม่าสาร ดี อี เอช พี โดยสารที่ว่านี้โดยทั่วไปแล้วจะนำไปผสมกับพลาสติก พี วี ซี เพื่อทำให้เนื้อพลาสติกอ่อนตัว ไม่ว่าจะเป็นถุงพลาสติก พลาสติกห่ออาหาร ของเล่น เครื่องมือแพทย์ และรวมไปถึงวัสดุก่อสร้างด้วย ซึ่งในช่วงเวลานั้นมีข่าวออกมาว่ามีสาร ดี อี เอช พี ปนเปื้อนอยู่ในชาไข่มุกของไต้หวันหลายแบรนด์ ไล่ตั้งแต่ร้านค้าเล็กๆไปจนถึงบริษัทขนาดใหญ่ ซึ่งถ้าหากมีสารที่ว่านี้สะสมอยู่ในร่างกายมากๆ ก็จะทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาอีกมากมาย ดราม่าที่ว่านี้กลายเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากๆ เนื่องจากชาวไต้หวันนิยมดื่มชาไข่มุกและดื่มกันมาแล้วเนิ่นนาน จึงทำให้พวกเขากังวลว่าตัวเองได้รับสารที่ว่านี้เข้ามามากน้อยแค่ไหนแล้ว แล้วจะเป็นอะไรหรือไม่ ความกังวลนี้ส่งผลให้ยอดขายชาไข่มุกลดลง บางรายอาจมียอดขายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บางรายอาจจะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางรายอาจจะมากกว่านั้น ซึ่งกว่าที่ตลาดชาไข่มุกในไต้หวันจะทำการพิสูจน์ แก้ไข และเรียกความเชื่อมั่นจากผู้บริโภคกลับมาได้ ก็ต้องใช้เวลาอยู่พักใหญ่ แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ปัจจุบันก็ยังมีผู้บริโภคบางส่วนที่ยังคงระแวงเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่ หรือไม่ก็เลิกดื่มชาไข่มุกไปแล้ว อันดับที่ ห้า ชาไข่มุกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลก มาชมเรื่องราวที่เป็นสถิติโลกกันบ้างกับชาไข่มุกแก้วที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ได้รับการรับรองจาก Guinness World Record โดยสถิตินี้เป็นของยูทูบเบอร์ชาวญี่ปุ่นที่มีชื่อว่ามิฮาระเคโกะหรือซันหยวนโดยที่ในปี สองพันสิบแปด เขาได้จัดงานฟรีคอนเสิร์ตที่ไต้หวันและได้เตรียมชาไข่มุกแก้วยักษ์เอาไว้ด้วยโดยมันคือชาไข่มุกที่มีขนาด หกร้อยแปดสิบ ลิตรใช้เวลาจัดเตรียมนานถึง สี่ ชั่วโมงและหลังจากที่คอนเสิร์ตจบลงผู้ชมกว่า สองพัน คนก็สามารถมาแบ่งชาไข่มุกที่ว่านี้ไปดื่มได้ อันดับที่สี่ เสพติดชาไข่มุก หลายคนน่าจะเคยมีประสบการณ์ที่ว่ายิ่งดื่มชาไข่มุกก็ยิ่งอร่อยยิ่งดื่มเท่าไหร่ก็ยิ่งติดบางคนถึงขนาดซื้อชาไข่มุกมาดื่มทุกวันด้วยซ้ำไปจนทำให้เกิดข้อสงสัยว่าทำไมผู้คนมากมายถึงติดชาไข่มุกมากขนาดนี้โดยผู้เชี่ยวชาญนั้นกล่าวว่าคนส่วนใหญ่อาจไม่ได้ติดที่รสชาติของชาไข่มุกแต่เสพติดน้ำตาลและความหวานที่อยู่ข้างในนั้นโดยการเสพติดน้ำตาลที่ว่านี้จะทำให้ระบบสื่อประสาทหลั่งสารเคมีที่มีชื่อว่าโดปามีนออกมาภายในสมองของเราซึ่งจะส่งผลให้มีความสุขอิ่มเอมและรู้สึกเหมือนได้รับรางวัลโดยความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นมานี้ก็ล้วนแล้วเป็นสิ่งที่มนุษย์ต้องการนั่นจึงทำให้เราต้องการมันอยู่เรื่อยๆจนกลายเป็นการเสพติดขึ้นมา ส่วนวิธีการสังเกตว่าเราเสพติดน้ำตาลหรือความหวานหรือไม่นั้นก็คือการสังเกตพฤติกรรมตัวเองยกตัวอย่างเช่นในระหว่างวันอาจจะคิดถึงความหวานแต่ต้องการกินมันอยู่บ่อยๆเราสามารถกินอาหารหวานได้ในปริมาณมากหรือถ้าหากวันไหนที่ไม่ได้กินก็จะมีอาการหงุดหงิดและอารมณ์เสียซึ่งถ้าหากคุณมีอาการเหล่านี้ก็เป็นเครื่องบ่งชี้ว่าคุณกำลังเสพติดน้ำตาลและความหวาน อันดับที่สามไม่ใช่กระแสชั่วคราว ถ้าใครทันในยุค เก้าสิบ ก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วว่ามันคือช่วงเวลาที่ชาไข่มุกเริ่มได้รับความนิยมในประเทศไทยและก็น่าจะเคยได้ยินคำกล่าวในทำนองที่ว่าชาไข่มุกก็แค่ของแปลกใหม่ที่เป็นกระแสสั้นๆเท่านั้นอีกเดี๋ยวคนก็จะเลิกดื่มไปเองซึ่งคำกล่าวทำนองนี้ก็ไม่ได้มีแค่เพียงในประเทศไทยเท่านั้นแต่มีอยู่เกือบทุกประเทศจากนั้นเมื่อวันเวลาผ่านไปชาไข่มุกก็ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมของจริงและสามารถยืนหยัดท่ามกลางเครื่องดื่มชนิดอื่นได้เสมอมาซึ่งในปัจจุบันได้มีการประเมินว่ามูลค่าตลาดของชาไข่มุกบนโลกใบนี้น่าจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐต่อปีและคาดว่าน่าจะโตเป็น สี่พันห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐได้ภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด อันดับที่สอง พิซซ่าหน้าชาไข่มุก ไต้หวันไม่เพียงแค่เป็นต้นกำเนิดของชาไข่มุกเท่านั้นแต่พวกเขามีความคลั่งไคล้ในชาไข่มุกไม่แพ้ชาติใดในโลกโดยที่ในปี สองพันสิบเก้า ทางโดมิโนพิซซ่าประเทศไต้หวันได้เปิดตัวพิซซ่าหน้าชาไข่มุกหรือที่เรียกว่า Brown Sugar Pearl Milk Tea Pizza ที่ผ่านการทดลองสูตรมานานหลายเดือนและแน่นอนว่าด้วยความแปลกแหวกแนวของพิซซ่าหน้าชาไข่มุกมันจึงทำให้กลายเป็นกระแสและได้รับความนิยมอย่างมากในไต้หวันส่วนสาเหตุที่พวกเขาทำหน้านี้ขึ้นมาก็มาจากงานวิจัยที่กล่าวว่าในช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วงไปจนถึงต้นฤดูหนาว ยอดขายอาหารหวานในไต้หวันจะสูงกว่าช่วงเวลาอื่นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นจึงทำให้ทางโดมิโนพิซซ่าคิดค้นพิซซ่าหน้านี้ขึ้นมาเพื่อจับกลุ่มลูกค้าที่รักอาหารหวาน อันดับที่หนึ่งอย่าดื่มมากเกินไป แม้ว่าชาไข่มุกนั้นจะอร่อยและน่าหลงใหลมากเพียงใดแต่การดื่มมากเกินไปย่อมไม่ดีแน่เพราะมันจะทำให้มีปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาอีกมากมายซึ่งโดยทั่วไปแล้วร่างกายของเราต้องการน้ำตาลวันละหกช้อนชาแต่ทว่าในชาไข่มุกหนึ่งแก้วเฉลี่ยแล้วมีน้ำตาลอยู่ประมาณสิบช้อนชาหรือในบางรสชาติหรือบางแบรนด์ก็อาจจะมีน้ำตาลสูงถึงยี่สิบช้อนชาด้วยซ้ำไปอีกทั้งเม็ดไข่มุกแต่ละเม็ดก็ยังให้พลังงานเม็ดละสิบสองกิโลแคลอรี่ซึ่งมานับรวมทั้งแก้วเฉลี่ยแล้วจะให้พลังงานอยู่ที่สองร้อยสี่สิบถึงสามร้อยหกสิบกิโลแคลอรี่ดังนั้นการดื่มชาไข่มุกมากเกินไปก็อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆตามมาไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วนการมีไขมันสะสมในอวัยวะต่างๆโรคหัวใจความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานและอื่นๆอีกมากมายนั่นจึงทำให้มีคำกล่าวที่ว่าการดื่มชาไข่มุกมากเกินไปมันเปรียบเสมือนการตายผ่อนส่งดังนั้นต้องสังเกตพฤติกรรมของตัวเองให้ดีว่าเข้าข่ายเสพติดชาไข่มุกหรือไม่และถ้าใช่ก็ควรลดปริมาณการดื่มลงบ้าง